สวัสดีครับ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้รายวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ ก็มาพบกับครูหยกอยากสอนเด็กๆอยากเรียนนะครับ อีกหนึ่งสัปดาห์นะครับ ที่เรายังต้องเรียนออนไลน์นะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมาทำแบบฝึกหัดหน้า สิบเก้า กันนะครับ เป็นแบบฝึกหัดต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ สัปดาห์ที่แล้วเราทำกิจกรรมที่ สองจุดสาม นะครับโรงหนังโรงหนาวนะครับสำหรับนักเรียนที่ ยังทำไม่เสร็จนะครับ ก็ ให้นักเรียนทำหน้า สิบเจ็ด สิบแปด ก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำหน้า สิบเก้า นะครับ ค่อยๆทำไปนะครับ ดูคลิปย้อนหลังนะครับ ดูคลิปย้อนหลังของสัปดาห์ที่แล้วนะครับ สำหรับหน้า สิบเจ็ด สิบแปด นะครับ ว่ามีวิธีการทำยังไงนะครับ แต่เดี๋ยววันนี้นะครับ ครูจะมา ทบทวนให้อ่าทบเดี๋ยวครูจะมาทบทวนให้ในหน้า สิบแปด นะครับ ว่าทำอย่างไรนะครับ หน้า สิบแปด กิจกรรม สองจุดสาม โรงหนังโรงหนาวนะครับ โจทย์มีอยู่ว่าโรงภาพยนตร์เป็นสถานที่ ภายในอาคารจึงไม่ต้องใช้ครีมกันแดด ให้นักเรียนแก้ไขโปรแกรมโดยไม่ต้องเตรียมครีมกันแดดถ้าจะไปชมภาพยนตร์นะครับ โดยใช้ผังงานจาก โปรแกรม BizBall นะครับในกิจกรรมที่ สองจุดสอง นะหน้า สิบห้า นะครับ เอา ผังงานของ BizBall มาเขียนต่อนะครับ ก็คือเพิ่มเงื่อนไขนั่นเองนะครับ จากเดิมนะครับมีซองเงื่อนไขสองซองคือถ้าไปทะเลกับถ้าไปภูเขานะครับ วันนี้ให้เพิ่มถ้าไปโรงหนังนะครับ ก็คือเราจะมีซองเงื่อนไขเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งซองนะครับ นักเรียนจะมีวิธีการเขียนอย่างไรนะครับ อ่าหลายๆคนส่งคุณครูมานะครับ เกือบถูกนะครับ เกือบถูกอ่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวครูจะ มาดูเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำยังไงเนาะแล้วก็ให้เด็กๆอ่าแก้ไขได้เลยนะครับ แก้ไขตามครูได้เลยนะเดี๋ยวเราทำพร้อมกันนะครับ ใครตอบได้ก็ตอบ อ่าตอบหน้ากล้องนี่แหละอ่าหน้าหน้าจอโทรมือถือนี่แหละนะครับอ่าช่วยกันตอบนะครับ วิธีการเริ่มต้นนักเรียนจะเขียนยังไง ก็คือเงื่อนไขเขาบอกว่าให้เพิ่มถ้าไปโรง ภาพยนตร์ใช่ไหมครับอ่านักเรียนก็เขียนซอง อ่านี่เป็นซองนะครับซองจดหมายอ่าภายในระบุว่า ถ้า ไป โรง ภาพยนตร์ อ่านักเรียนเขียนให้สวยนะเขียนด้านในนะครับนักเรียนเขียนด้านในให้สวยนะครับเสร็จแล้วถ้าไปโรงภาพยนตร์ให้เตรียมอะไรไป จากเงื่อนไขก็คือโรงภาพยนตร์มันหนาวให้เตรียมเสื้อกันหนาวใช่ไหมครับอ่าเรียนก็ลากลูกศรออกมาปื๊ดอ่าลูกศรนี่คือคำสั่งนะครับถ้าไปโรงภาพยนตร์ให้เตรียมอะไรไปคำสั่งก็คือเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมธรรมดา ให้เตรียมอะไรเสื้อกันหนาวอ่า เสื้อกันหนาว เรียนเขียนได้สวยนะถ้าไปโรงภาพยนตร์ให้เตรียมเสื้อกันหนาวอ่ะเงื่อนไขแรกเสร็จแล้วนะครับแต่เขามีต่อนะครับถ้าไม่ไปโรงภาพยนตร์นะครับถ้าไม่ไปโรงภาพยนตร์ให้ไปทะเลหรือไปภูเขาตามผังงานของบิชบอลนะครับเพราะนั้นถ้าถ้าไม่ไปถ้าไม่ไปแสดงว่าเป็นเงื่อนไขนะครับถ้าถ้าถ้าคือเงื่อนไขถ้าไม่ไปแสดงว่าต้องเป็นซองจดหมายครับก็เขียนเขียนซองจดหมายมา อ่าเป็นซองจดหมายเรียนวาดได้สวยนะซองจดหมายข้างในก็เขียนว่าถ้าไม่ไป ถ้าไม่ไป โรง ภาพยนตร์ เรียนเขียนได้สวยนะครับครูอาจจะเขียนไม่สวยเนาะถ้าไม่ไปโรงภาพยนตร์ให้ทำอะไร ให้ทำอะไรก็ลากลูกศรคำสั่งมาให้ทำอะไรนะครับจาก นักเรียนลองเปิดย้อนกลับไปดูแบบฝึกหัดเก่านะครับหน้าสิบห้านะหน้าสิบห้าบิชบอลเขาบอกว่าถ้าจะไป เที่ยวเนี่ยให้เตรียมครีมกันแดดด้วยใช่ไหมครับไม่ว่าจะไปทะเลหรือไปภูเขาต้องเตรียมครีมกันแดดด้วยเพราะฉะนั้น พอถ้าไม่ไปโรงภาพยนตร์ปุ๊บเราก็ต้องเตรียมครีมกันแดดก่อน อ่า ครีม กันแดด นะครีมกันแดด เนาะ ครีมกันแดดนะครับ เสร็จแล้วพอเตรียมครีมกันแดดเสร็จเข้าเงื่อนไขเลยถ้าไปภูเขา หรือถ้าไปทะเลเอาอะไรก่อนก็ได้เอาถ้าไปภูเขาก่อนก็ได้เอาถ้าไปทะเลก่อนก็ได้แล้วแต่นักเรียนนะครับ ถ้าไป ภูเขาอ่านักเรียนก็เป็นไงสองจดหมายมาถ้าไปภูเขาอยู่ตรงนี้สองจดหมายต้องอยู่ตรงนี้นะสองจดหมายต้องอยู่ตรงนี้นะครับต้องอยู่ในระดับเดียวกับครีมกันแดดเพราะว่าเป็นซองที่มันอยู่ในถ้าไม่ไปโรงภาพยนตร์นะ ผมจะเขียนว่าถ้า ไป ภูเขา อ่าถ้าไปภูเขาให้เตรียมอะไร ไปภูเขาให้เตรียมอะไรภายในซองจดหมายถ้าไปภูเขาคือลากเส้นออกมาปึ๊บ อ่าคำสั่งให้เตรียม เตรียมอะไรตรงนี้ อ่ารองเท้าเดินเขา รองเท้าเดินเขาเรียกเขียนสวยนะอันนี้อ่านว่ารองเท้าเดินเขานะครับรองเท้าเดินเขาอ่าเสร็จแล้ว เสร็จแล้วยังไงต่อ ยังไงต่อ ถ้าไปภูเขาหรือถ้าไปทะเลนะครับถ้าไปทะเลถ้าไปทะเลเนี่ยก็ สองเงื่อนไขถ้าไปทะเลอ่านี่ก็เป็นสองเงื่อนไขสองเงื่อนไขต้องเป็นสองจุดหมาย ถ้า ไป ทะเลอ่าถ้าไปทะเลให้ทำยังไง จากหน้าสิบห้านักเรียนดูหน้าสิบห้าประกอบไปด้วยนะครับหน้าสิบห้าประกอบไปด้วยเขาบอกถ้าไปทะเลให้นำอะไรไปด้วยถ้าไปทะเลให้นำอะไรไปด้วยลูกบอลอ่านักเรียนก็ลากมาถ้าไปทะเลให้นำ ลูกบอลก็คือเป็นคำสั่งสี่เหลี่ยมธรรมดาให้นำ ลูกบอล อ่าลูกบอลไปด้วยอ่าไปทะเลให้ลูกบอลไปด้วยนะครับเสร็จแล้วยังไม่พอในจากหน้าสิบห้านะเนี่ยตอนนี้เปิดหน้าสิบห้าประกอบด้วยจากหน้าสิบห้านะครับ ถ้าไปทะเลให้เตรียมลูกบอลเตรียมลูกบอลเสร็จยังไม่พอนะครับยังไม่พอถ้าไปทะเลอีกในใน ซองถ้าไปทะเลมันจะมีเงื่อนไขซ้อนเข้าไปอีกก็คือถ้าต้องการเล่นน้ำใช่ไหมครับเจอคำว่าถ้าต้องการเล่นน้ำแสดงว่า เป็นอะไร ถ้าเป็นเงื่อนไขเพราะนั้นใส่เป็น ซองจดหมายนะครับจะเขียนในตำแหน่งไหนล่ะทีเนี้ยจะอยู่ระดับเดียวกับถ้าไปทะเล ตรงนี้ หรือ ตรงนี้ อ่านะครับ ถ้าต้องการเล่นน้ำ เป็นเงื่อนไขหนึ่งในถ้าไปทะเลเพราะฉะนั้นต้องอยู่ระดับเดียวกับลูกบอลตรงนี้นะครับ ถ้า เล่นน้ำ อ่าถ้าจะเล่นน้ำให้เอาอะไรไปด้วย ถ้าจะเล่นน้ำให้เอาอะไรไปด้วย ให้เอาอะไรไปด้วย ชุดว่ายน้ำนะครับนักเรียนแล้วก็ลากเส้นต่อไปนะครูไม่พอ นักเรียนต้องลากต่อไปข้างๆนะแต่นี่ครูไม่พอครูครูขออนุญาตเนาะเขียนข้างล่างนี้นะครับ ชุดว่ายน้ำ เนาะชุดว่ายน้ำ อ่าได้ชุดว่ายน้ำไปด้วยเพราะนั้นสมมุติว่าถ้านักเรียน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจากอ่าเดี๋ยวครูขึ้นให้ดูด้านบนเนาะเดี๋ยวครูขึ้นให้ดูด้านบนนะจากด้านบนที่นักเรียนเห็นนะครับคือ แนวคำตอบนะครับอ่านักเรียนเขียนผังงานตามที่นักเรียนเห็นด้านบนได้เลยนะครับอ่าเสร็จแล้วต่อไป นะครับต่อไป มากิจกรรมวันนี้หน้า สิบเก้า นะครับหน้า สิบเก้า นะยังอยู่ในผังงานของโรงภาพยนตร์นะครับโรงหนังโรงหนาวนะใช้หลักการเดียวกันมาเขียนเลยแต่วันนี้จะให้เปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับข้อที่สามก็ถามว่าโปรแกรมที่นักเรียนเขียนในข้อสองก็คือที่ครู ทบทวนให้เมื่อสักครู่นี้นะครับ นักเรียนมีซองคำสั่งถ้า ไม่ได้ไปโรงภาพยนตร์ไหม ดูสิมีไหม มีซองคำสั่งถ้าไม่ได้ไปโรงภาพยนตร์ไหมมีป่ะมีป่ะ มีไหม มีนี่ไง มีอยู่หนึ่งซอง มีมีซองถ้าไม่ไปโรงภาพยนตร์อ่ะถ้ามีแล้วให้ทำไง ดูสิดูสิเขาบอกว่า ถ้าเรามี นี่เลยถ้ามี ถ้ามีถ้ามีให้ทำไมครับให้นักเรียนปรับปรุงโปรแกรมใหม่ ให้ทำงานได้เหมือนเดิม โดยไม่ต้องใช้ซองเงื่อนไข ถ้าไม่ได้ไปโรงภาพยนตร์ให้ตามคำให้ทำตามคำสั่งในซองอ๋อ ก็คือ เขาบอกว่าถ้าเรียนมีซองถ้าไม่ได้ไปโรงภาพยนตร์ใช่ไหม อ่าถ้าไม่ได้ไปโรงภาพยนตร์เนี่ยซองเนี้ย เนี่ยซองเนี้ยซองเนี้ย นะครับซองเนี้ยให้เอาซองนี้ออกไม่ให้ใช้ซองนี้แต่ให้นักเรียนออกแบบผังงานใหม่ ให้เรียนออกแบบผังงานใหม่ว่าจะออกแบบผังงานได้อย่างไรถ้าไม่มีซองถ้าไม่ไปโรงภาพยนตร์แต่ให้โปรแกรมทำงานเหมือนเดิมนะทำงานเหมือนเดิมทำงานเหมือนเดิมนะครับนักเรียนก็ติ๊กตรงนี้ก่อน อ่า อ่าติ๊กไม่มีอ่าถ้ามีมีมีเรามีซองถ้าไม่ไปโรงภาพยนตร์นะครับให้เรียนออกแบบใหม่ออกแบบยังไงก็คืออันดับแรกนะครับเหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมเลยถ้าไปโรงภาพยนตร์ มันจะกลายเป็นว่านักเรียนจะมีซองเงื่อนไขสามซองตอนแรกมีสี่ใช่ไหมถ้าไปโรงภาพยนตร์ ถ้าไปโรงภาพยนตร์ถ้าไม่ไปโรงภาพยนตร์ถ้าไปภูเขา ถ้าไป ทะเลนี่มันมีอยู่สี่ซองนะครับหนึ่งซองแรกถ้าไป ถ้าไปโรงภาพยนตร์เตรียมเสื้อกันหนาวจบเลย ในซองที่สองเนี่ยถ้าไม่ไปโรงภาพยนตร์ในซองที่สองเนี่ยถ้าไม่ไปโรงภาพยนตร์เนี่ยข้างในซองถ้าไม่ไปโรงภาพยนตร์เนี่ยมันจะมีซองย่อยลงไปอีกถ้าไม่ไปถ้าไปภูเขาถ้าไปทะเลใช่ไหมครับแต่ทีนี้โจทย์วันนี้เขาให้ เอาใหม่ ให้เหลือสามซองก็คือถ้าไปโรงภาพยนตร์ ถ้าไปภูเขาถ้าไปทะเลสามอันนี้ หลักๆสามอันนี้แต่ในถ้าไปทะเลก็ยังมีถ้าจะต้องการเล่นน้ำนะถ้าต้องการเล่นน้ำเนี่ยมันอยู่ในถ้าไปทะเลเนาะครูไม่พูดถึงนะครับ ให้เหลือสามซองก็คือถ้าไปโรงภาพยนตร์นะครับถ้าไป ภูเขาและถ้าไปทะเลอ่าให้เรียนออกแบบที่ผังงานนี้ให้ทำงานได้เหมือนเดิมก็คือตัวเลือกเรามีตัวเลือกวันหยุดสุดสัปดาห์เนี่ยสามตัวเลือก สมมติเสาร์อาทิตย์เนี้ยนะครับสมมตินะถ้าไม่มีโควิดเนาะเราไปได้ เรามีช้อยให้เลือกสามอันจะไปไหนดีเสาร์อาทิตย์นี้ระหว่างไปโรงภาพยนตร์ไปภูเขาไปทะเลอ่าแต่ในสามกิจกรรมนี้จะต้องมีของที่นำไปด้วยให้เตรียมของไปให้ถูกนะวิธีการอ่าครู guideline ให้ นักเรียนก็เริ่มสามซองนะครับนักเรียนจะต้องมีสามซองอยู่ทางด้านหน้า นะมีสามซองอยู่ทางด้านหน้าคือหนึ่งซองตรงนี้ ถ้าไปโรงภาพยนตร์ซองนี้ อ่าลากออกมาเลยไปโรงภาพยนตร์ให้เตรียมอะไร อ่าถ้าไปโรงภาพยนตร์ให้เตรียมอะไร ซองที่สอง ครูไม่เขียนนะครูไม่เขียนซองที่สอง ถ้าไปภูเขา ให้เตรียมอะไรลากออกมา ไปภูเขาให้เตรียมอะไรต้องมีครีมกันแดดมีรองเท้าเดินเขา ซองที่สาม ถ้าไปทะเลให้เตรียมอะไรอ่าเนี่ยก็ย่อยออกมาไปทะเลให้เตรียมอะไรย่อยออกมาย่อยเป็นลำดับขั้นบันไดไปเรื่อยอ่าตรงนี้มีอะไรถ้ามีอีกก็ย่อยลงไปเรื่อยๆแบบนี้ โอเคไหมโอเคไหมอันที่หนึ่ง อันที่หนึ่งอะไรอันนี้อะไร สองที่หนึ่ง ถ้าอันนี้โรงภาพยนตร์ อ่าโรงภาพยนตร์ ถ้าไปโรงภาพยนตร์อันที่สอง ถ้าไปไหนถ้าไปภูเขา ถ้าไปภูเขา อันที่สามถ้าไปทะเล อ่า ถ้าไป ทะเลเรียนเขียนให้สวยนะถ้าไปทะเลอ่าเราจะมีซองเงื่อนไขสามซองแล้วเห็นไหมจากที่ครูเขียนไม่มีซองถ้าไม่ไปโรงภาพยนตร์ละ นะครับนักเรียนลอง ใส่คำสั่งเองนะครับหนึ่งโรงภาพยนตร์ ใส่อะไรคำสั่งเตรียมอะไรไป สองที่สองถ้าไปภูเขาเตรียมอะไรไปภูเขาเนี่ยอย่าลืมนะมันต้องมีครีมกันแดดด้วยมีรองเท้าเดินเขาด้วยเขียนยังไงเขียนยังไง สองที่สามถ้าไปทะเลนักเรียนอย่าลืมถ้าไปทะเลมันมีเงื่อนไขย่อยอีกถ้าไปทะเลให้เตรียมครีมกันแดดให้เตรียมลูกบอลและถ้าต้องการเล่นน้ำให้เตรียมชุดว่ายน้ำอ่า อันที่สามเนี่ยไปทะเลจะค่อนข้างยากนิดนึงอ่าแต่ก็ไม่ยากหรอกนักเรียนลองดู แผนผังเดิมมันใช้แผนผังเดิมมาเขียนเลยเรียนลองดูแผนผังหน้าสิบแปดเอามาปรับเปลี่ยนนะครับลองปรับเปลี่ยนพลิกแพลงดูนะครับแต่สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะไปไหนโรงภาพยนตร์ทะเลหรือภูเขาต้องเตรียมของไปให้ได้ถูกต้อง นะครับ อ่ะเดี๋ยวให้นักเรียนลองค่อยๆทำนะครับเดี๋ยวคุณครู สงสัยตรงไหนให้นักเรียนสอบถามครูในไลน์กลุ่มได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับเรามาเราจะมาเฉลยกันนะสัปดาห์หน้าเราจะมาเฉลยหน้าสิบเก้ากันนะครับว่านักเรียนทำถูกทำผิดตรงไหนนะครับ ขอให้นักเรียนส่งนะทำถูกทำผิดขอให้ส่งนะครับทำผิดครูไม่ว่านะครับแต่ขอให้ส่งมีคะแนนให้นะครับมีคะแนนให้นะ ทำถูกถือว่ายอดเยี่ยมทำผิดก็ถือว่ายอดเยี่ยมได้ลองทำนะครับทำผิดครูไม่ว่าอะไรนะครับไม่ตำหนินะครับครูชื่นชมด้วยนะครับนักเรียนลอง ทำด้วยตัวเองเนี่ยยอดเยี่ยมที่สุดแล้วนะครับ ถ้าสงสัยนักเรียนสอบถามครูได้สอบถามเพื่อนๆได้นะครับแต่ พยายามนะครับเพื่อนพยายามอย่าถ่ายรูปงานที่เสร็จแล้วส่งให้เพื่อนดูเลยนะครับให้เพื่อนลองใช้ความคิดของตัวเองก่อนนะครับอ่ะขอให้เรียนนะครับทุกคนสนุกกับการเรียนนะครับถ้าสงสัยตรงไหนนะครับครูอาจจะมีพูดสับสนตรงไหนนะครับก็ให้เรียนสอบถามคุณครูได้เลยนะครับในไลน์ส่วนตัวหรือ โทรไลน์หาคุณครูได้เลยนะครับว่าสงสัยตรงนี้ครับครูอธิบายให้หน่อยอ่าเดี๋ยวครูอธิบายให้นะครับไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะครับเวลาถามถามได้เลยนะครับขอให้นักเรียนทุกคนนะครับสนุกกับการเรียนนะครับใครทำเสร็จแล้วนะครับถ่ายภาพหน้าสิบเก้านะครับส่งในไลน์ส่วนตัว ของคุณครูพร้อมกับแจ้งชื่อและนามสกุลด้วยนะครับงานทุกครั้งที่ครูสั่งมีคะแนนให้นะครับ ขอให้เด็กๆทุกคนสนุกกับการเรียนนะครับแล้วพบกับครูหยกอยากสอนเด็กๆอยากเรียนได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ